สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำซาลาเปาทอดกันค่ะ แต่เป็นแบบเจนะคะ ใครที่ทานเจนะคะ โหยหาของกินเล่นนะคะ มีนาบอกเลยว่าใช้แก้วตัดเรายังทำได้เลย ซาลาเปาทอดอร่อยๆนะคะ และฉีกออกมาข้างในกลวงแบบนี้ นี่ ทำได้ง่ายๆค่ะ มีแค่แป้งน้ำเกลือยีสต์เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลย เคล็ดลับมีอยู่ตรงไหนไปดูในวิดีโอได้เลยนะคะ นอกจากทำซาลาเปาทอดแล้วนะคะ เราสามารถใส่ไส้อะไรก็ได้ลงไปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ฉีกออกมานี่คือแบบ เลิศมาก อร่อยมาก แป้งเดียวกันค่ะ แต่สามารถขึ้นรูปได้หลายรูปแบบนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ไปค่ะ
คลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้ยินเสียง เดือดเดือดปุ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 ดขอโทษด้วยนะคะ มีนาทำไอ้นี่ไว้ค่ะ น้ำซอสมะเขือเทศนะคะ ไม่ใช่ตัวที่เรามากินกับไก่ทอดนะ แต่ว่าเป็นตัวที่เอาไว้ทำอาหารตุรกีเนี่ยแหละค่ะ จะเก็บไว้ทานหน้าหนาวค่ะ จะใส่ยูโรเอาไว้ มีนาจะเอาน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำอุ่นนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงก็พอ รอฟิลิปมานาน ฟิลิปก็ไม่เข้าสักทีนะคะ ฟิลิปไม่เข้า น้ำอุ่นนะคะ ครึ่งถ้วยตวง อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ เอาช้อนก่อน เราจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ เป็นตัวช่วยให้ ยีสต์เขาทำงานนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ 3 ช้อนชา อยากให้มันมีรสหวาน แล้วก็ยีสต์เนี่ยนะคะ มีนาใส่ไป 2 ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ ยีสต์อย่าลืมนะ มีนาก็ยังมีขายอยู่นะคะ มีขายอยู่เรื่อยๆ คนแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย อุณหภูมิห้องนะคะ ทิ้งไว้ 5-10 นาที รอให้ยีสต์เขาทำงาน แล้วก็มาทำกันต่อจ้ะ ทำง่าย นี่คือลักษณะของยีสต์ที่ขึ้นฟูแล้วนะคะ เขาก็จะพองขึ้นแบบนี้ บางครั้งมีนาไม่ได้พลูฟยีสต์ให้ดู การพลูฟยีสต์เนี่ยนะคะ คือถ้าเราใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่นๆขนาดไหน เหมือนให้นมเด็กอะจุ่มลงไปคืออุ่นๆกำลังดีอะค่ะ สบายๆอะเราจะได้ยีสต์แบบนี้ แต่ว่าถ้าน้ำร้อนเกินไปยีสต์จะตายนะคะ ขนมปังจะไม่ขึ้นฟู สามารถทิ้งได้เลยถ้าเขาไม่พองขึ้นขนาดนี้ ถ้าสมมติเราพลูฟยีสต์ แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำเย็น ยีสต์ก็จะไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกค่ะ เราจะต้องมาดูตอนขนมปังเลยอะนวดขนมปังเลยว่าเขาขึ้นหรือไม่ขึ้นเท่านั้นเองนะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็ คนนิดนึงนะคะ คราวนี้เราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ ไป 1 ช้อนโต๊ะ มินาจะบอกว่าเราใช้น้ำเต้าหู้ได้นะคะ หางกะทิได้ ทำไมถึงพูดว่าหาง หัวกะทิอ่ะมันจะหนักเกิน เทเลยค่ะ เกลือค่ะ เกลือนิดนึงหยิบมือหนึ่งอะประมาณครึ่งช้อนชา ถ้าใครชอบให้ไอตัวแป้งทอดตัวเนี้ย จะเรียกซาลาเปาก็ได้นะ ให้มันมีรสหวานนะคะ เราก็เติมน้ำตาลเพิ่มไปหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ ลดน้ำตาลลง ถ้าชอบผักก็ซอยใบผักใส่ลงไป อยากให้มีความเขียวความอะไรนะคะ ให้ซอยใบผักใส่ลงไปนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ซอยไอ้นี่ใส่ลงไปนะ ต้นหอมสีเขียวอะ่ะ มันจะเหม็นเขียวมากเลยอะแล้วมันจะแบบกลิ่นมันจะแรงมากอะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปก่อน 1 ถ้วยตวงครึ่ง เสร็จแล้วเราก็นวดแป้งค่ะ ให้เขาเนียน จบ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย แป้งแข็งเติมน้ำ แป้งเหลวเติมแป้ง นะคะ สูตรเดิมของเรา อ่ะ แข็งเติมน้ำค่ะ เหลวเติมแป้ง ใช้แป้งขนมปังได้ค่ะ นี่ นวดค่ะ นะกำลังดีแหมกะถูกต้อง ขอนวดเล็กน้อยนะจ๊ะ สัก 5 นาทีก็พอค่ะ เหนื่อย เอาแค่นี้ได้ไหม 2 นาที แค่นี้ค่ะ เอาแค่เนียน เนียนแค่นี้แหละ พักแป้งเลย เอาอ่างเนี่ย ทาน้ำมันนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวพักแป้งนะคะ นี่ พักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่าเลยค่ะ ตัวนี้จะเอาไปทอด จะทำเป็นแป้งทอด จ้ะ เอาพองแค่นี้ละค่ะ พอแล้ว คราวนี้เราก็ มาขึ้นลูกกันเถิด ไม่ทำอะไรมากค่ะ ใช้มือกดธรรมดานี่ละค่ะ <laughs> อย่าไปเยอะ อย่าไปเยอะฮะ โรยแป้งนิดนึงค่ะ นิดเดียว เอากระทะนะคะ ตั้งน้ำมันเลยนะ น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละค่ะ รีด ไม่ เอาปากแก้วเนี่ยแหละค่ะกด ไปแล้ว ใครจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้นะ ที่เหลือก็เอามาปั้นใหม่ แล้วก็ เอามาทำใหม่อีกรอบ เหมือนเดิมค่ะ ระหว่างที่รอเนี่ยนะ คว่ำมันไว้ก่อน จะได้เป็นกลมแบบนี้ค่ะ ก็พักเอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เอาไปทอดค่ะ ทอดในน้ำมันร้อนๆเนี่ยแหละค่ะ ร้อนๆกลางๆ ก็จะได้เป็น ซาลาเปาทอดเจออกมา ง่ายจะตายไป ถ้าเราไม่เน้นน้ำมันเยอะนะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ช่วยตักน้ำมันขึ้นมาราดข้างบน เพื่อที่เขาจะได้พอง ถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องใช้น้ำมันเยอะๆแบบที่ทอดปาท่องโก๋เลยนะ ร้านปาท่องโก๋อะเยอะขนาดนั้นมันก็ไม่ไหวน้ำมันแพงค่ะ ก็ใช้เทคนิคนี้ละค่ะ ให้เหลืองเป็นด้านๆไปนะคะ ทอดทีละ2แผ่นก็ได้ เนี่ย พอทอดทีละ2แผ่นแล้วมันทอดลำบาก เวลามันพองอ่ะ เนี่ยค่ะ ใช้เทคนิคตักมันขึ้นมาค่ะ หรือว่าถ้าใครน้ำมันเหลือเฟือนะคะ จะใช้เยอะๆแบบนั้นก็ได้ไม่มีปัญหา มีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ น้ำมันข้าวโพด น้ำมันปาล์มใช้ได้หมดนะ เนี่ยค่ะ แป้งทอดเจ ตัวนี้นะคะ มีนาใส่ไส้เข้าไปข้างในค่ะ สามารถใส่ไส้แล้วเอามาทอดได้นะคะ ดูดีกว่าด้วย เป็นไง ของลูกชายค่ะ ใส่ไส้เข้าไป ข้างใน แล้วค่อยเอาขึ้นมาพร้อมกัน เพราะมีมือเดียว Çorba ısıtalım mı? คืออันที่ใส่ไส้มันดูน่ากินมากอะ่ะ เนี่ยมีนาใส่ไส้แล้วก็พับแบบ เนี่ย ยาก มาค่ะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะคะ มือยังเปิดแป้งอยู่เลย ขออภัย เนี่ย มือไม่สั่นแล้วใช่ไหม <laughs> มี FC นะคะ แนะนำให้ทานน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ นี่ นุ่มค่ะ อร่อย ลองทำดูนะคะ มีบอกเลยว่าสูตรเนี้ย การันตีพวกแป้งเนี่ย เดี๋ยวจะฉีกอันนี้ให้ดู เดี๋ยวฉีกอันนี้ให้ดู ตัวเนี้ย มีนาใส่ไส้มันฝรั่งไว้ค่ะ คือลูกชายก็ชอบทาน นี่ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่เราจะปรับนะคะ ไส้เจเราก็ใส่เจเนาะ เห็นไหมมีแค่แป้งน้ำเกลือ เอ้า มีคนขโมย อร่อย ทานร้อนๆนี่อร่อยมากนะ ร้อน ลูกบอกร้อน จับป่ะ จิ๊กจิ๊ก Biliyorum, biliyorum. อ่าฮะ หลายท่านถามน้องทำอะไร น้องใส่น้ำตาลลงไปในชาค่ะ แล้วน้องก็คน น้องชอบมาก ไอ้ที่เนี่ย ไอ้ที่ปั่นฟองกาแฟอ่ะ ทำไมไม่ทำไมอยาก จะมี Sıcak acı เหมือนกันค่ะ เป็นซุปปกติค่ะ ไปแล้วนะคะซาลาเปาเจทำง่ายๆค่ะ ด้วยตัวเราเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ นมข้นต้องมาใช่ไหมนมข้นเจมาค่ะ เดี๋ยวนมข้นมาให้เลยค่ะ